อะไรนะลูก ถ้าเป็นจาราล่ะลูก ใช่ไหม คาคูจาร่า นี่ไงคาคูจาร่า หัวมันแตกมันสนมาก ไหม้ไหมนะดูซิลูก ไฟไหม้ไหม นะลูก ไฟไหม้ไหม
ไฟไหม้
ดูเหมือนน่าจะไฟไหม้นะลูก เดือดปุดปัดปุดปัดปุดปัดเลยเห็นไหม
ไป ไฟไหม้หรือเปล่านะ
ใช่ลูก โทรเรียกอะไรลูก เป่าสิลูก ระวังตกนะลูก สรุปแล้วเราจะมาดูที่หมูเด้งโอ้ หมูเด้งสีชมพู นี่มีอะไรลูก โอ้น้ำปู น้ำพุ สวยจังเลย มีอะไรเนี่ย โอ้สองสิงมันอยู่ถ้ำเดียวกันได้ไหม อะไรอยู่ข้างบนนะลูก ตัวอะไรอยู่ข้างบนนะ ตัวอะไร เห็นไหมลูก โอ้ลิงอูรังอูตัง นะว้า โอ้ โอ้
ไป
จะไปอะไรลูก ตัวนี้อะไรลูก
จะไปโนจารัส
โอ้สไปโนซอรัส
มา แพ้ ตัวนี้อะไร
นะ สิงโตเลย
หมู หมูกับแพะ ขึ้นกัน ระวัง
วินทำทีเล็กสิ
ปวดจอด
ทำทีเล็กสิทำทีเล็ก นี่หันมาทำทีเล็กแล้วหันมา
ตุ้ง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  อ้าวสองสิงมันอยู่ถ้ำเดียวกันได้ไงลูก ตัวนี้คืออะไร คือสไปโนซอรัส โอ้ ตัวหนึ่งคือทีเร็ก ใช่ไหมลูก แล้วก็มีแพะ เป็นอาหารให้แก่ สิงห์สองตัว
ลิง โอ้ยหนูลิง
โอ้โอ้ระวังนะลูกอ่ะมาจับมือพ่อไว้ไป
ดินดอกไม้สวย
ถ่ายรูปกับไดโนเสาร์ baby ไปแล้วนะ baby
โอ้ย
มีแมลงอะไรลูก นี่แมลงอะไรนะ
แรงคำแมมด
ภาษาอังกฤษนะลูก ภาษาอังกฤษว่าไงลูกแมงตัวนี้
แมงคาม อันนี้อยู่บ้าน จะ อุ้ยชิพ่อมาหา เห็นไหม
ครับ อ๋อที่ป้อนอาหารอยู่ตรงนู้น วันนี้ป้อนอะไรลูก
ตัวน้องแตงกิ้ว
อะไรนะลูก
หอนกฮูก
อ๋อ หอนกฮูกตาโตแล้วตัวนี้ตัวอะไรนี่หางสีขาวๆเนี่ย ตัวอะไรลูก ตัวอะไรเอ่ย หางสีขาวๆเนี่ยกระโดดกระโดดเนี่ย
ลิมือ
อ๋อครับ อีกอันหนึ่งชื่อตัวอะไรลูก
สิงโต
จิงโจ้อ๋อที่มันกระโดดกระโดดใช่ไหม นี่ไง เยอะแยะเลยมันมีเบบีอยู่ตรงท้องด้วยเบบีอยู่ตรงกระเป๋าหน้าท้องเห็นไหม ไอออกซาไรอา ไม่เคยรู้จักเลยเนี่ย ออกซาไรอา ว้าว ดินแดนแห่งไดโนเสาร์ ลุสขานไหม ลุสขานตัวใหญ่มากเลยเห็นไหม ว้าว ลุสขาน นี่อะไรเนี่ย อีลาสโมซอรัส มันอยู่ในน้ำคอยาวๆอีลาสโมซอรัส โอ้ อันนี้คืออะไร พรีซิโอซอรัส คอยาวเหมือนกัน พรีซิโอซอรัสลูก
เสียงอะไรเลย
พรีซิโอซอรัส นี่ดูแบริออนิกมันชอบกินปลาไหน ชี้แบริออนิก ใช่ไหม ใช่ไหม
เสียงอะไรเลย
เสียงแบริออนิกหรือเปล่า
เสียงอะไรเลยนี่พ่นไฟ
นี่ไงไดโลโฟซอรัส ไดโลโฟซอรัส มันเหมือน กิ้งก่ามีแผงคอตัวเบิ่มเติมเลย ว้า นี่อะไรลูกตัวอะไรลูก ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเอ่ย
บิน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 
ไดโนซอรัส ใช่เหรอลูก ไม่น่าใช่นะน่าจะเป็น
นี่อะสไปโนซอรัส
ใช่เหรอ ไม่น่าใช่มั้ง ใช่ไหม ไดโนซอรัส นี่ไงโพสโทซูคัสลูก โพสโทซูคัส นี่ อันนี้นี่เนี่ย โอวิแรปเตอร์ใช่ไหมลูก โอวิแรปเตอร์ ที่มันกินไข่ไงที่ไหนได้มันปกป้องไข่มันเอง
โตโต
ดูไตรเซราทอปอยู่ข้างล่างน่ะนะ นี่ตัวอะไรลูก
แม่ขอไม่ดูอันนี้
นี่ตัวอะไรที่คิ้วมันโก่งๆลูก
มันกินเต่า
ตัวอะไรลูก นะลูก
กิน <laughs> มันจะกินเต่ามัน
ตัวอะไรเอ่ย
จะกินน้องวินไหม
ที่คิ้วมันโก่งๆตัวอะไรลูก
คืออะไรหลกตัวอะไร
กินเต่า
ตัวอะไรลูก
เออคือตัวอะไร
คาราตารัส
เออการูตัวรัส
ว้า
ไปลงข้างล่างตัวใหญ่ไหม
ดูแขนมัน มันอ้วนอ้วนอ้วนสั้นอ้วนสั้น
หันมา one two three เอา one two three
อันนี้ตัวอะไรลูก ตัวอะไรครับ เดวิน
เปโตซอรัส
ตัวนี้ใช่ไหมลูก
ตัวนี้
โอเคครับ
มันออก
เดินข้างกับซอโรโพไซดอน ใช่ไหมลูกไหนชี้ดูซิซอโรโพไซดอนอยู่ตรงไหน
เก็บฟันออกนี่
อุ้ย ไปแกะฟันออกเดี๋ยวมันต้องไปหาหมอฟันนะลูก ไปหาหมอฟัน ไหนซอโรโพไซดอนตัวไหนนะลูกชี้สิ โอ้โหมีกี่ตัวลูก มีกี่ตัวนะ นี่คือ ลูโซเวเนเตอร์
ไม่ใช่
ลูโซเวเนเตอร์ เป็นสัตว์กินเนื้อลูก เป็นสัตว์กินเนื้อ นี่นกโดโด
อุ้ยดีแล้วเจอทีเล็ก
ทีเล็กอยู่ตรงนี้ไง ครับ
วิ่ง
เอาวิ่งไปเลยลูก
ไปได้ นี่คืออะไร
ไหน
นี่คืออะไร ข้างหน้าน่ะ
ตัวไหนลูก อ๋อเดรดนอตตัสไงลูกเห็นไหม เนี่ยตัวนู้นตัวคอยาวๆตรงข้างหลังนู้นน่ะเดรดนอตตัสเนี่ย คาคาโรดอนโตซอรัส เห็นไหมคาคาโรดอนโตซอรัส ตัวไหนน้องวินลูก อ๋อไหนตัวไหนพ่อ อ๋อโอเค น้องวินกับพ่อใช่ไหมเดินไปกินอะไรลูก เดินไปกินต้นไม้ใช่ไหมลูก มดสีอะไรครับ
มีสีน้ำเงิน
มีมดสีแดง
มีสีแดง
โอ้ มดสีน้ำเงิน นี่ตัวอะไรทำไมมันขยันร้องจังเลย อาจจะหิวข้าวก็ได้นะ
เสือเสือ ไปดูป้อนอาหารยีราฟ ไปดูป้อนอาหาร ดีกว่าไปดู ซีบะ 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 ไปดูป้อนอาหารยีราฟ เขาอะไรเลย ไอ้ แย่
นักบินเห ยิบไปอันหนึ่งลูก หยิบไปอันหนึ่งนี่อ่ะลูก
เข้าไป
อ่ะ
จะเข้าไป
อ่ะเปิดไปลูกเปิดไปเลยลูก เปิดไปเลยไว้ อ่ะลูกมาเข้ามาเข้ามาลูก อ่ะเข้ามาลูก อ่ะไป เร็วเดี๋ยวไปทางนู้นตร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 งนู้น
เล่นกับกวาง
ไว้
ของเบบี
อ่ะน้องวินน้องวินถืออันหนึ่งลูก ถืออันหนึ่ง อ่ะถืออันหนึ่ง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่ะถืออันหนึ่ง เอาไปโยน ไม่
มันนี่มันเดิน คือกวางเบบี จะเดินกวาง น้องมาแล้ว
อ่ะดาวิน ดาวินมาอีกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะถือให้อันหนึ่ง
สัตว์กินเนื้อกิน กวางเรนเดียรี่กวางกวางกวาง
เอาอีกไหมให้อาหารอีกไหมลูก เอาอีกไหม ว้าย มันวิ่งมาแล้วลูกว้ายน่ากลัวจังเลย ลองไปเทียบมือกับเล็บมันดูลูกไปเทียบมือกับเล็บมันดูลูกว่าใครใหญ่กว่ากันลูกดูสิ
นี่ใช่ไหม
ใช่ลูก เนี่ยดูว้าย ใหญ่จังเลย
ทีเล็กเหรอ
อ้าว พ่อเป็นสไปโนซอรัส Davin เป็นทีเร็กใช่ไหม ใช่ไหมลูก
นี่ทีเล็กกับ นี่ นี่ กี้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  ติดดูต่อ ติด ตี ติดข้างล่างค่ะ
จะลงยังลูก ลิงมันทำท่าเหมือนอะไรนะลูก
มันบาคิโอซารัส
<laughs> ลูกนี้ตัวนี้ชื่ออะไรลูก
เดโนไนคัส
โอเคครับ